Life is this.
ไม่เห็น
สวัสดีครับ
ครับผม
ต้องซื้อพี่กี้เอามาแจกห้าอันวันเนี้ย
เบียเอ่อคู่เลย รับของเสร็จกลับได้เลยใช่ไหม
เบียร์เบียร์เบียร์เข้าหมอบครับโอเค
โอ้โหของรางวัลจุกๆนะทุกคน อันนี้ยังไม่ใช่ของรางวัลนะ อัน
ยัง
ทั้งแจก
ทุกเลทแล้วใช่ไหมครับ
ใช้อะไรวะ
ธรรมดา
<laughs> ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ก่อนครับ
เก็บไว้ก่อน
อ๋อเอาใส่
อ๋ออันนี้เป็นทุบเหล็กใช่ไหม
ใช้เป็นตัวไลท์ด้วยครับ
โอเค สวัสดีครับ ฮะ จบออนฟิก
ก็อันนี้มัน
เอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เฮ้ยโอ้โห สนับสนุนเต็มที่ ครับ ถ่ายให้แล้วไป
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเลยไปเลย ตรงนี้ชันเนอะ ว้าวเฮ้ย morning morning <laughs> โอ้ morning สวย สวยมาก เออ
ตอนนี้ถนนใหญ่แล้ว
เออ เพราะว่าชานิพามามันจะเลี้ยวอีกเส้นหนึ่ง เขากินกาแฟกันอิ่มแล้ว <laughs> จะกลับยัง <laughs> ครับ
ผ่านวัดสามองค์เหรอเฮ้ย
เออผ่านวัดหรือเปล่า ฮะมาทางลัดแน่เลย นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ใช่
โอ้นี่ เรกเรก พี่เอกเมื่อกี้ไปคุมรั้วไปไล่เขาไป
โฮคริ
อันนี้โดบไปไหนต่อ
เติมเติม
<laughs> โดบไปไหนต่อ
โดกลับบ้านเดี๋ยวไม่มีแรง
ก็ ไปไหนมา ตามเขามา ตาม
คุณพี่แจ็คกี้ค่ะแจ็คกี้ไบค์
เฮ้ย
ขอขอบคุณที่สนับสนุนทั้งของรางวัลรถ service แล้วก็ เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายใจดีมากค่ะอยู่นิมมานซอยอะไรคะพี่ ซอยสิบสามค่ะ
ประเดิมเลย โอ้ เอาเฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่ประกาศชื่อเลยคุณทศพรโสภานนท์ค่ะบอกเล่นร้อยเล่น
เฮ้ยคนนี้ไม่ได้เนี่ยปั่นไม่ครบลูป ปั่นไม่ครบลูปนะเนี่ย
ไปรับที่ช็อปกามินค่ะ จากพี่ยงพี่ยงคุณกำธร อันนี้อันนี้ให้เป็นการส่วนตัวเลยรางวัลที่หนึ่ง ได้แก่
เอา ดูแต่ เอา เอา โอ้ย โอ้ วิจักรโอ้สุดยอด ไป
ลุงหวังกับลุงหมายจบไปแล้ว
ต้องมีต้องมี เอาอันนี้กลับก่อนเลย เอาอันนี้กลับก่อน
รถด่วนมาแล้ว
รถด่วนมาแล้วได้น่ะ
ไปเอารางวัลเว้ย
ไปไปไป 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 ไป เออ อ่า